สวัสดีค่ะ มาชวนทำดอกพวงชมพูแบบนี้นะคะ ดอกพวงชมพูเราจะมีริบบิ้นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะ สี่เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตรค่ะ ส่วนที่สองค่ะ สี่เส้นเหมือนกันค่ะ ยาวอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ อันนี้จะปลายแหลมด้านนึงแล้วก็ตรงด้านหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำตัวเป็นสีก่อนนะคะ เราจะเก็บเหรียญก่อนนะคะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบสองเซนติเมตรค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ เราก็จะใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ แล้วก็พับขวามาซ้าย พับล่างขึ้นบนค่ะ พับซ้ายมาขวาค่ะ แล้วก็พับบนลงล่าง แล้วก็สอดเข้าตัวแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำเก็บปลายริบบิ้นส่วนสั้นนะคะ ข้างบนค่ะ สอดลงมาล่าง เก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ก็จะติดเทปใสเพื่อความแน่นค่ะ เราจะกลับด้านค่ะ ทำเส้นข้างบนค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย แล้วก็สอดค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอดค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอดค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอด ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะ เราจะพับตัวนี้มาค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวา แล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้ามาหาตัวเองค่ะ บิดริบบิ้นหาตัวเองลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ออกมาแบบนี้ค่ะ พับมาค่ะ จากริบบิ้นทางด้านขวา ก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอด ริบบิ้นไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอด จากริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็จัดกลีบนิดนึงค่ะ ทีนี้เราจะใช้ริบบิ้นส่วนนี้ค่ะ สอดเข้ามุมนี้ค่ะ สอดข้างบน บนตัวยาวมันจะมีสั้นกับยาว เอาตัวยาวค่ะ สอดข้างบนค่ะ น้องจะโผล่ขึ้นมากลีบตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ บีบไปทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วประคองไว้ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นมาหาตัวเอง ทำการหมุนหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนหนึ่งรอบแล้วก็ปลายสอดเข้าตรงนี้ค่ะ จะโค้งแบบนี้นะคะ ทีนี้ทำเส้นนี้แล้วก็พับตัวนี้มาค่ะ จับริบบิ้นบีบไปทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็อ้อมกลีบตรงนี้มา แล้วก็จับริบบิ้นก็หาตัวเอง ทำการหมุนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าตรงนี้ ตัวข้างหลังกลีบสีขาวค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นบีบไปทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ ประคองไว้แล้วก็ อ้อมกลีบตรงนี้ค่ะ จับริบบิ้นก็หาตัวเอง ทำการหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ประคองกลีบไว้ให้มัน อ้อมตรงสีชมพูนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะบีบไปทางด้านหลังค่ะ อ้อมตรงนี้ ปากข้อมปลายริบบิ้นมาหาตัวเอง ทำการหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ พอเราได้มาครบทั้งสี่มุมแล้วเราก็มาจัดกลีบ กลีบตรงไหนที่เราไม่พอใจเราก็มาแก้ค่ะ แบบนี้พอเราได้ตามที่เราชอบแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้ง อันนี้เราจะตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตกแต่งนี่เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกพวงชมพูนะคะ ถ้าเพื่อนที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ